เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย พื้นที่กว้างขวาง วิวภูเขาด้วยครับ บรรยากาศดีสดชื่น เงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาติเป็นส่วนตัวครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย บนพื้นที่1 ไร่นะครับ มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ได้อีกเยอะ มีลานกว้างหน้าบ้านโรงจอดรถก็ทำให้เรียบร้อยครับ ตัวบ้านมี2ห้องนอน 1ห้องโถง 3ห้องน้ำเลยนะครับ มี2ห้องครัวครับครัวด้านในกับครัวด้านนอก เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานทำให้ครบพร้อมใช้งานได้เลย แล้วมีของแถมมาด้วยนะครับ อย่างเช่นแถมแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น กล้องวงจรปิด Wi-Fi มีพร้อม อินเทอร์เน็ตเข้าถึงครับ ไม่เปลี่ยวไม่กันดาร ล้อมรั้วตาข่ายรอบแปลงนะครับ อาณาเขตชัดเจน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครับ2ใบ ใบละ200ตารางวา ก็1ไร่นะครับ2ใบรวมกันเป็น1ไร่ สวยๆวิวภูเขาบรรยากาศดีนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ราคาเปิดมาที่ 1,500,000 บาทครับ บ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยบนพื้นที่1ไร่ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ